ยายทิพย์สิแพ็คเป็นถุงเนาะพี่น้องเนาะ หาลูกค้ามาเอา จั่งสิบ่ต้องมานั่งนับยาก อันนี้ถุงละห้าร้อยดอกเด้อพี่น้อง ยายทิพย์สั่งมา สิบสี่ถุง มีหลายสีพี่น้อง มีสี อันนี้เขาเอิ้นสีหยังบุ สีส้มบ่หรือสีชมสีแสด อันนี้เขาเอิ้นสีหยัง ชมพูบ่ ชมพู อันนี้ก็สีชมพู มันคนละชมพูเนาะ สีขาว ผู้ซื้อสั่งซื้อก็ยังจำบ่ได้อยู่ว่าสีหยัง แล้วก็สีฟ้า สไลด์สีชมพูสไลด์ แล้วก็สีนี่พี่น้อง ก็สีส้ม <coughs> อันนี้เสือกเฮ็ดดอกไม้เนาะพี่น้องเนาะ ยายทิพย์สั่งมาเป็นม้วน อีกม้วนหนึ่ง ยายทิพย์ตัดอยู่บ่ทันได้แล้วพี่น้อง ยายท่านตัดทันได้แล้วอยู่ อันนี้ก็คือกาวเนาะพี่น้องเนาะ กาวไว้หยอดดอกไม้ ซุมยายทิพย์ออกเป็นถุงแล้วพี่น้อง อันนี้คือถุงน้อย ถุงละห้าสิบดอก มีหลายสีหลายอัน อันนี้ก็คือถุงใหญ่ ถุงใหญ่ถุงละร้อยดอก ยายทิพย์ใส่เป็นถุงไว้ สีส้ม สีชมพู ล้วน สีฟ้าสไลด์สีเขียว สีขาว ชมพูสไลด์ฟ้าสไลด์ อันนี้สีขาวล้วนถุงนี้ห้าร้อยดอกเด้อพี่น้องเด้อ ถุงนี้ห้าร้อยดอก มีหลาย นี่ก็มีสี สีชมพู สีชมพูใจเหลือง สีส้ม อันนี้สีสีส้ม สีส้มอีก เขาเอิ้นว่าส้มไฟเนาะ แต่ดอกไม้ แต่ดอกไม้เต็มเรือนเต็มซานเด้อพี่น้อง แต่ของขาย อันนี้ก็พวกแว่นตา พี่น้อง มีหลายสีแว่นตาก็ได้ ถุงยายทิพย์ก็เตรียมมาไว้แล้วพี่น้อง เดี๋ยวยายทิพย์ก็กรอกใส่ถุงไว้เนาะพี่น้องเนาะเวลา ลูกค้ามาเอาก็สิได้หยิบเอาหยิบเอาโลดบ่ต้องมานั่งนับ แต่ดอกงามๆเด้อพี่น้องเด้อ สะออน มีแต่ดอกสวยๆ เออลืมบอกเสือกพี่น้อง นี่แต่อันที่ยายทิพย์ตัดไว้แล้ว ตัดเป็นเส้นเป็นเส้นมาใส่แล้วยี่สิบเส้นพี่น้อง นี่ยี่สิบเส้นแบบนี้ ยี่สิบบาทพี่น้องเส้นละบาท ผู้ใด ผู้ใดงบหน่อยก็เอาถุงน้อยเนาะพี่น้องเนาะอย่างละนิดละหน่อยไป ผู้ใด งบหลายก็สั่งถุงใหญ่ไปเลยห้าร้อย มีหลายสีหลาย ลายพี่น้องเอ้ย การทำมาค้าขายของยายทิพย์เนาะ แต่ขายหมูขายของนำกันล่ะ ผู้ใดอยากได้เขาเจ้าก็เข้ามาซื้อเอา เฮ็ดไปขายเฮ็ดไปขายชายหาดคือกันล่ะพี่น้อง แต่ยายทิพย์ซื้อมาหลายซื้อมาขายพร้อม ยายทิพย์ก็สิได้เฮ็ดดอกไม้ไปขายนำพร้อม ยายทิพย์สั่งมาทั้งหมด งวดนี้นะพี่น้อง งวดนี้สิบสี่ถุงถุงละห้าร้อยดอก สิบสี่ถุงถุงละห้าร้อยดอก สิมาอีกอยู่พี่น้องว่าในฮอด ม้วนอันนี้ ยายทิพย์ก็สั่งมาสองม้วนเลย ชีวิตยายทิพย์ขายของเนาะพี่น้องเนาะ ขาย ดอกไม้ส่งพร้อมนี่ส่งให้หมู่ให้พวกนำกันนี่ล่ะ เจ้าของก็เฮ็ดลงไปขายชายหาดนำแหน่ ยายทิพย์ก็ สิได้ทิพย์แพ็คอยู่พี่น้องบัดนี้ แพ็คเตรียมของ ใส่ถุงไว้ งานหลายพี่น้องเอ้ยยายทิพย์ ยายทิพย์ไปตอบคอมเมนต์ช้าก็ ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ยายทิพย์ว่างเด้อยายทิพย์ก็สิเข้าไปให้กำลังใจเพื่อนๆคือเก่า กาวอันนี้ยายทิพย์ก็ สั่งมาเป็นกิโลพี่น้อง เต็มลังนี่สองกิโล ยายทิพย์ก็มาขายแท่งละสองบาทพี่น้องกาว แท่งละสองบาท อันนี้คือกาวหยอดดอกไม้เนาะพี่น้องเนาะ มีหลายอันหลายแนวพี่น้อง แว่นตาก็มีแบบหลายอันหลายแนว ยายทิพย์เอาใส่กระเป๋าไว้เรียบร้อยแล้วเตรียม เตรียม สิลงเอาไปขาย ยายทิพย์ก็เลยมาถ่ายดอกไม้ให้พี่ให้น้องเบิ่ง ขายฮอดอยู่บ้านขายฮอดอยู่ทะเลพี่น้องเอ้ย ชีวิตแม่ค้าเนาะ ลังมันก็ลังดอกไม้เด้อพี่น้องเออลังเขา ยายทิพย์เคยลงคลิปไปแล้วเนาะลังเขาเนาะ ลังเขายายทิพย์ลงคลิปไปแล้วก็ได้ เขาแดงๆ สำหรับคลิปนี้ยายทิพย์ก็สิขอจบเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า ขอบคุณเพื่อนๆหลายๆเด้อจ้าบ่ว่าในประเทศหรือว่าต่างประเทศ ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีจ้า